ค่ะพี่น้องสำหรับมือนี้ค่ะสองสาวนะคะสินำเรื่องเล่าของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่น้องอ๊ะอายนะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหกพี่น้อง เป็นเด็กน้อยตัวนิดนึง แต่ตอนนี้ค่ะอีหลาเริ่มเติบโตเป็นสาวแล้วเด้สาวคำพลอย
แมนเริ่มใหญ่เริ่มสูงเริ่มแบบนั่นแหละคือบ้านเฮาเป็นผู้สาวคืน
ค่ะ ค่ะ เริ่มเริ่มมีเนื้อมีนวลเริ่มเป็นสาวพี่น้องค่ะแล้วที่สำคัญค่ะมือนี้เมื่อวานที่ผ่านมาซะเอาเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่น้องอ๊ะอายนะคะ
อืม อืม
ได้เข้ามาอยู่อ้อมกอดของเสียงวิหกค่ะ
อืม
แล้วมือนี้ยายสิจะนำเรื่องเล่าของคนที่รักและห่วงใยน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสาวคำพลอย
ใช่ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะก็คือถ้าในการขึ้นเวทีลงเวทีอ่าก็จะมีพ่อจ๋ามีอ่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องได้ทำการแบบอุ้มอีลาลงอุ้มอีลาขึ้นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะพาอีลาขึ้นจับมือจังซี้แล้วทีนี้อ่ะก็แบบเออเนี่ยลุงอ๊อดน่ะอืมเพิ่นก็แบบเออลูกสาวก็เป็นหลานสาวก็เป็นสาวแล้วก็หวงไงเออ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อ่าหวงหวงในที่เออชี้แจงหวงที่นี่บ่แม่นอีหยังเด้พี่น้องคือ
ก็เลยชี้แจง อืม
ด้วยความว่าห่วงใยเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อุ้มง่ายว่าง่ายๆสาวคำพลอยเป็นเด็กตัวนิดเดียวนะพี่น้องอุ้มไปไสก็ได้
แมน
แต่วันนี้ลุงออดค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า ปีนี้ถือว่าโตเป็นสาวเต็มที่แล้ว
อืม
อุ้มได้เฉพาะปีนี้ปีต่อไปก็คือ ไม่ได้อุ้มแล้ว พอโตเป็นสาวแล้วช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
อืม
นี่คือห่วงห่วงตรงนี้พี่น้องคือว่า
อืม
ตอนแรกน่ะ น้องยังยังตัวเล็ก
ใช
ยังช่วยเหลือตัวเอง่อะไรไม่ได้ ยังบ่ค่อนชินกับส้นสูงมั่งละอีหยังจังซี่ล่ะพี่น้อง
แมน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีไง่
ใช
อืม
แล้วบ่ว่าสิเป็นพ่อจ๋าจังซี่ก็ถือโอกาสว่าอุ้มลูก ดูแลลูก คนที่ได้อยู่ใกล้ชิดดูแลนั่นแหละบ่ว่าสิเป็นยายสาบ่ว่าสิเป็นไผกะสร้างที่ได้ดูแลอีหล่าถ้ามีโอกาสที่แบบว่า แบบโอกาสที่แบบว่าน้องอ่ะบ่สะดวกอ่ะก็อุ้มอ่ะเพราะว่าอุ้มง่าย
อืมอืม แมนตัวน้อยๆนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดคลิปนะคะจากมามี่ตู่ประกายดาวแฟนเพจให้ได้เห็นกันในช่วงวินาทีที่ลุงอ๊อดนะคะคือแบบสั่งอีหลาเลยว่าโอ้ยเนี่ยบ่ให้อุ้มแล้วนี่แหละพี่น้องคะถึงมุมมองที่น่ารักอีกหนึ่งอย่างเลยอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับโมเมนต์ที่ว่าอยู่หลังฮ้านหลังเวทีจังซี่พี่น้องอะ
ค่ะ ตัวน้อยๆค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ปีนี้ให้อุ้มอยู่
อีหล่าโอเคบอโอเคค่ะโอ้ยโอเคค่ะเป็นสาวแล้วกูอุ้มมาได้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่ง
ลูกอ้อยวางไหนก่อนจ้า
อ่ะ
ให้อุ้มตั้งแต่ปีนี้
อืม
เอา
ให้ผู้นั้นอุ้มผู้นี้อุ้มลงเวทีน่ะปีหน้าต้องลงเองเพราะยังเป็นสาวแล้วปีหน้า
เออ โอ้เป็นสาวแล้วได้
อืม
บ่ได้
ตาย
ปีนี้ให้อุ้มอยู่
อีหล่าโอเคบอโอเคค่ะโอ้ยโอเคค่ะเป็นสาวแล้วกูอุ้มมาได้แล้ว
ค่ะ
อืมนี่ก็คือ
นี่แหละพี่น้อง ความความห่วงใยความน่ารักของทุกๆคนบ่ว่าสิเป็นหมอมีตู่บ่ว่าสิเป็นทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
ที่ให้ความรักกับอีหลานะคะ ต่างกับเป็นความเป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละ สาวคำพลอย
แม่นค่ะแล้วแต่ละคนแบบว่าเออเนี่ยอ่าห่วงหลานจังซั่นจังซี่มาแซวเพิ่นค่ะพี่น้องแล้วคนก็บ่เข้าใจว่าเอ้าแล้วพ่อจ๋าจะอุ้มได้ไหมคะอืมก็ยังบ่เข้าใจว่าเออเพิ่นเป็นอ่าเรื่องราวที่แบบแซวเว้ากันห่วงอีหลาแบบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ห่วงแบบใด
ห่วง เออ
อืม แต่ที่จริง ๆ แล้วก็คือห่วงนั่นแหละพี่น้อง ความห่วงใยความ
อืม
ความหักความห่วงนั่นแหละค่ะ พี่น้องค่ะ
ก็ช่วงนี้เนาะเป็นสาวก็คือมันเห็นได้ด้วยตาเลยว่าเด็กคนนี้คือแบบพัฒนาการมาไกลมากแล้วเป็นสาวอย่างมากพี่น้อง
อืม ไปเบิ่งมื้อวานนี่แฮงเป็นวันครบรอบหนึ่งปีนะคะสิมีภาพเก่าๆของอีหล่าตั้งแต่มื้อแรกที่พ่อจ๋าไปรับค่ะ
อืม
เด็กน้อยตัวน้อยๆดำๆเนาะสาวคำพ้อย
อืม แมนแมนค่ะ
อืมทุกทุกมื้อนี้ออร่าจับมากๆ สาวคำพ้อยเป็นสาวแห้งเพราะว่าอ่าขัดสีสวีวันเนาะบ่ที่ท่า
อืม อืม
ผิวท่าหยังหน้าตาคือผ่องใสแล้วก็มีแก้มมีน้ำมีนวลขึ้นคืออีหล่าเริ่มโตค่ะ พี่น้องค่ะ
อืมและที่สำคัญคือแต่งหน้าขึ้นสำหรับอาอายนะแต่งหน้าโทนได้ก็ได้คือแบบ
อืม แม่น
อ่าเพื่อนแบบหน้าแบบรับได้หมดเลยอะจะแต่ง
เขาเรียกว่าโครงหน้าสวยสาวคำพ้อย เพราะว่า
อืม
อ่าหลักๆเลยคือตาน้องสวย
อืม
ตาแล้วก็รอยยิ้ม
อืม
ความโดดเด่นหรือว่าความมีเสน่ห์ในตัวของอาอายสกุณาภรณ์เฮาสิเบิ่งได้เลยจากสีหน้าของน้อง
อืม
คือเห็นหน้าน้องแล้วเฮามีความสุขอะเพราะว่า
อืม
หน้าหน้าอิ่มบุญสำหรับผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นสิเอิ้นห้น้าอิ่มบุญสาวคำพ้อย
โอ ค่ะ อืม
คือต่างคนไผได้เห็นก็คือแบบ เด็กคนนี้หน้าบ่น่าสิเอาสายตาละออกจากน้องได้เลยอีหยังประมาณนี้น่ะ
อืม
นั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่ายายสีด
อืม
มักหมองแก้มน้องเป็นขีดจังซี้
เออกำลัง เออกำลังกำลังเขาเอิ้นร่องร่องแก้มสวยอ่ะพี่น้องอาอายเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในโค้งหน้าของเพิ่นพี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อสำหรับยายศิแล้วคือว่าเด็กคนนี้มีเสน่ห์
อืม อืม
อืม
อยู่ไสไผก็ฮักเนาะยายเนาะคือแบบเออน่ารักอีหลีสมกับการที่เราติดตามกับการที่เรา
อืม
support อีหล่ามาตั้งแต่มื้อแรกๆอืม
ค่ะ ค่ะ ถ้าเบิ่งฤดูกาลปีที่ห้านี่พี่น้องคะเบิ่งความสามารถของอาอายสกุณาภรณ์ยายสิเชื่อมั่นในโตเด็กผู้นี้ว่าสิมีหยังโซ่ออกมาให้เฮาได้เห็นอีกมากมาย เพราะว่าตามที่ยายสิได้เห็นสาวคำพ้อยเพราะว่าน้องเริ่มหัดแกะ
อืม
แกะก่อนลำแล้วเด้
แม่นค่ะ
เออ แล้วเก่งแห้งนั่นแหมพี่น้องสำหรับอาอายแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย
อืม
จำเนื้อเพลงจังสิอ่า ง่ายจำง่าย
แม่นและการพัฒนาตัวเองเนาะ
ดู อืมภาพนี้น่ารักจัง
อืมอันนี้คือเป็นการ
อืม เออ
ลิปซิงค์
อืมน่ารักอืมแก้ม
อืมพี่น้อง
อืม
มีการแบบร้องเพลงตามเนื้อค่ะที่เขาร้องใน TikTok ค่ะนะยายนี่แหละ
ค่ะ อืมนี่ยิ้มเห็นปะ
เออ
หน้าตาน่ารัก
ก็คือแบบ เอามาลงใน Facebook ส่วนตัวนี่แหละเรียกว่าแบบเป็นการอัปเดตตัวเอง updating ตัวเองเนาะว่าเออเนี่ยหนูเอาแบบอันนี้ลงนี่ลงให้แฟนคลับได้ติดตามกันบางคนนะคิดถึงนะแบบอ่ะอายหายไปไหน
อืม ค่ะ อยากเห็น อ่า ช่วงช่วงที่พ่อจ๋าบ่คันกลับมาเนาะค่ะช่วงที่บ่คันมีไหลอีหยังขึ้นมากก็โอ้ยทำให้เฮาแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี อะถามถึงน้องอาอายอย่างมากค่ะ
อืม
เพราะว่าคิดฮอดนั่นแหละพี่น้อง หลากหลายที่คิดฮอดคิดถึงน้องอาอายนะคะ
อืม ค่ะเมื่อคืนกับเมื่อวานก็มีนี่ค่ะพี่น้อง
อืม
แฟนคลับก็ค่อยได้เห็นกันในเรื่องราวที่ว่าอีหลาแจกไอติมแม่แม่ตักเองกับมือเลยอืม
อ๋อ วันพิเศษของน้องอาอายพี่น้อง วันครบรอบหนึ่งปี แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีหลานั่นก็มีพวกลูกชิ้น
อืม
พวกไอศครีมค่ะ มาแจกพี่ๆทีมงานหมอลำเสียงวิหค ได้กินกันแบบทั่วถึงเลยพี่น้องสำหรับความน่ารัก
อืม ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบเออดีดีดีพี่น้องคะสำหรับวันนี้เลยที่เราได้เห็นกันเนาะ
อืม ค่ะ แล้วอาอายสกุณาพรสาวพลอย
อืม
มีอย่างหนึ่งที่เพิ่นหลายคนกะเว้าบ่แม่นเฮาแต่เฮาเว้า เพิ่นบอกว่าน้องอาอายสกุณาพรด้วยในใจของของน้องน่ะ
อืม
คือเหมือนพ่อจ๋าตรงที่อยากเป็นผู้ให้
อ
อืมมีความอยากเป็นผู้ให้มากๆสำหรับน้องอาอายค่ะ
ื ม
ซึ่งพ่อจ๋าพงศกรก็เช่นกันพี่น้อง พ่อผู้มีแต่ให้ หัวหน้าผู้มีแต่ให้ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญของน้องๆคนที่ได้อยู่นำเสียงวิหกนำบอสนกพงศกรกับย่านุนะคะ
จริงๆค่ะ
ถือว่าเป็นดวงดีเป็นวาสนาที่มีผู้นำอย่างบุคลากรผู้นำอย่างบอสนกพงศกรย่านุนี่ ถือว่าเพิ่นเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้โอกาสเป็นผู้มอบสิ่งดีๆให้น้องๆอะแหละสาวคำพลอยเนาะถือว่าเป็นโอกาสดี
อืม แมนแมนค่ะ
เช่นเดียวกับอาอายสกุณาพรนะคะที่ได้รับโอกาสอันดีงามจากพ่อจ๋าจากย่าจ๋าจากย่าหอยจากทุกๆคนนะคะ ที่ได้มอบโอกาสนี้ให้อีหลานั่นเองสาวคำพลอย
อืมถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะพี่น้องนี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวข่าวที่น่ารักพี่สำนีก็ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามเนาะเราด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูข่าวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ